ค่ะตอนนี้ปัญหาใบวายสั่นที่อึ่งได้ทดลองแก้ไขไปมันก็ยังไม่หายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดการแก้ไขกันเลยค่ะก่อนอื่นอึ่งก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์แชร์ไอเดียวิธีการแก้ไขปัญหาการสั่น สาเหตุแรกก็จะเกิดจากการออกแบบของอึ่งเองนะคะ ที่ออกแบบเป็นสองเกลียวเต็มทำให้ หูเกินมาหนึ่งชุดที่แถวแรกนะคะอึ่งก็เอาหูออก แล้วก็เช็คความสมมาตรของหู แต่ละฝั่งแต่ละด้านนะคะ ซึ่งก็มีความสมมาตรปกตินะคะ แล้วก็ทำการเช็ค balance ถ่วง balance ของทั้งแกนและใบนะคะ แต่พอเราเอามาเช็คกับเครื่องยนต์ก็ ยังมีอาการสั่นค่ะ ก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าต้นแบบสามที่อึ่งทำเนี่ยก็เช็ค ลักษณะเดียวกันก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการสั่นนะคะ ค่ะส่วน การแก้ไขเรื่องที่สองนะคะอึ่งก็คิดว่าสาเหตุเนี่ยเกิดจาก แกนเพลาฝั่งซ้ายฝั่งขวามันไม่ร่วมกับเพลากลางนะคะ เพราะว่าเวลาเราเชื่อมเนี่ย มันจะมีการเอียงเกิดขึ้นตัวต้นแบบหนึ่งความเอียงจะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ แต่ว่าตัว ชุด นี้นะคะจะเอียงอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ ปกติการทำชุดแกนแล้วก็เพลาใบวายพอหลังจากเราเชื่อมหัวท้ายเสร็จนะคะ จะต้องมีการกลึงล้างให้มันร่วมกับ เพลาตัวกลางนะคะ แต่ว่าอึ่งไม่มีเครื่องกลึงที่มันยาวนะคะ อึ่งก็เลย ใช้วิธีการ กลึงให้มัน สวมกันแน่นๆนะคะ เวลาเราเชื่อม จะได้ลดการ เอียงนะคะ อันนี้ที่ทำชุดใหม่ การเอียงก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตรค่ะ อันนี้อึ่งเอาฝาครอบวางชนพื้นเลยนะคะ แล้วก็ล็อกตัวแขนจับให้แน่นกับตัวรถนะคะ ถ้าเราดูในคลิปก็นึกว่ามันโอเคแล้วนะคะ อึ่งก็เลยโพสต์คลิปว่ามัน มันหายกระพือ แต่ว่าถ้าลองยกหัวขึ้นสูงจากพื้นที่สองเซนนะคะ มันก็จะเกิดอาการ สั่นเยอะขึ้นนะคะ ค่ะส่วนการแก้ไขวิธีที่สามนะคะ อึ่งคิดว่าแขนยึดมันไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ อึ่งก็เลยเอาเหล็กกล่องมาเชื่อม สี่จุดด้วยกันเพื่อให้ตัวแขนจับมันแข็งแรงขึ้นนะคะ ค่ะคราวนี้ก็สั่นไปทั้งคันเลยค่ะ ค่ะส่วนการแก้ไขเรื่องสุดท้ายนะคะอึ่งก็แก้ไข การวางตำแหน่งของ ลูกปืนตุ๊กตานะคะเพราะคิดว่ามันอาจจะมีการเอียงลังกันนะคะก็เลยทำสล็อตของชุดลูกปืนนะคะเพื่อทดลองสไลด์ให้มันได้ได้ตำแหน่งอันนี้อึ่งก็ลองที่ระยะสองมิลครึ่งห้ามิลแล้วก็เจ็ดมิลนะคะแต่ละระยะเนี่ยเวลาเรา หมุนดูมันก็ มันก็เลื่อนทุกระยะนะคะแต่ว่าผลจากการเลื่อนปรับขยับดูเนี่ย มันก็ยังสั่นเหมือนเดิมค่ะ ค่ะสรุปแล้วการแก้ไขทั้งสี่อย่างมันก็ยังไม่หายสั่นนะคะถ้าเราล็อกตัวฝาครอบกับพื้นการสั่นมันก็จะน้อยลงแต่จังหวะที่เรายกหัวขึ้นเนี่ยการสั่นมันก็จะมากขึ้นค่ะอึ่งคิดว่าปัญหาจะเกิดจากตัวโครงครอบ ชุดแกนใบวายที่อึ่งออกแบบเนี่ยมันไม่แข็งแรงนะคะ เพราะว่าอึ่งใช้เหล็กกล่องร่วมกับเหล็กแผ่น ที่มันหนาแค่หนึ่งมิลนะคะทำให้เวลามู่เล่ทำงานเนี่ย มันจะ ดึงกระชากเป็นเป็นจังหวะ แล้วตัวนี้มันไม่แข็งแรงเนี่ยทำให้มันเกิดการแกว่งแกว่งซ้ายขวานะคะ วิธีการแก้ที่อึ่งจะแก้ในเรื่องที่ห้าก็คืออึ่งจะใช้เหล็กแผ่นสามมิลนะคะมาเชื่อมแทนเหล็กหนึ่งมิลนะคะเพื่อให้โครงครอบมันแข็งแรงขึ้น แล้วก็แก้ตัวชุดแขนจับใหม่ ให้มันแข็งแรงกว่านี้นะคะ ถ้าลองแก้ไขแล้วมันยังไม่หายนะคะ ก็จะแก้วิธีที่หกก็คือขับรถไปที่กรุงเทพนะคะไป เอาตัวแกนไปเช็ค Dynamic Balance ค่ะ ค่ะแล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ